ขอสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีแฟนๆศรีโชครักษาทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็พาทุกคนมา ติดตามผลงานของต้น ผักหวานนะครับ ผักหวานที่เราลงไปเมื่อ ก็วันนี้วันที่หกสิงหานะครับ ก็จะเป็น สองเดือนพอดีนะครับวันนี้ครบสองเดือนครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาติดตามนะครับว่าสองเดือนผักหวานของเรานี่ เป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผักหวานของเราก็แทง ยอดขึ้นมาแล้วนะครับสลัดเม็ดออกก็ แทงยอดอยู่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ตั้งแต่ลงดินได้ก็สองเดือนพอดีนะครับ นับตั้งแต่วันที่เรา เอาลงดินนะครับ ตั้งแต่เป็นถั่วงอกประมาณ เราเพาะเมล็ดนะครับเป็นถั่วงอก ยาวออกประมาณเซนถึงสองเซนนะครับก็ไม่ได้ ยาวมากนะครับเราเอามาลงเลยนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ รอบนี้ เราสั่งเมล็ดมาก็ประมาณสองร้อยเมล็ดนะครับ อัตราการงอกก็ถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลงไว้หลุมละเม็ดสองเม็ดนะครับ บางหลุมก็สองเม็ดบางหลุมก็เม็ดหนึ่งครับอัตราการรอดก็ดีมากครับ นี่บางหลุมก็จะ ยังไม่สลัดเมล็ดนะครับตัวนี้ยังไม่สลัดเมล็ดออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้เราเสียบไว้กับ ต้นเลยนะครับ ก็จะมีแบบ พาชมตัวนี้นะครับนี่นะครับ ตัวนี้กำลัง ทิ้งเมล็ดนะครับ งอใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้สองหน่อนะครับ รอดูว่าถ้าปีนี้ รอดก็ คิดว่าน่าจะผ่านนะครับ เพราะว่าน้ำ คันนาเราไม่ค่อยสูงนะครับ กลัวว่าน้ำเยอะๆนี่ ผักหวานจะไม่รอดนะครับกลัวน้ำท่วมนะครับ ก็ถือว่า ตอนนี้ก็ถือว่า นี่ครับ หลุมละต้นสองต้นนะครับ เจอแดดก็จะเหี่ยวๆหน่อยนะครับช่วงนี้ นี่นะครับ ต้นยางนานะครับ เดี๋ยวปีนี้ผ่านไปได้ก็ปีหน้าเราก็จะเสริมคันนาใหม่นะครับ ให้กว้างกว่าเก่านะครับ สูงต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะครับ ดูต้น ปีที่แล้วนะครับ นี่นะครับอันนี้ต้นเมื่อปีที่แล้ว ได้ประมาณนี้นะครับ คาดว่าปีหน้านี่เราก็จะได้เก็บกระเจียวด้วยนะครับ ตอนนี้กระเจียวเรากำลัง เริ่มเติบโตได้ดีนะครับ ต้นนี้ก็ล้มนะครับ ต้นพะยูงนี่ไม่ค่อย แข็งแรงนะครับ เจอน้ำมานี่ล้มนะครับ เพราะว่าคันนาเรามัน ไม่ใหญ่นะครับ แถวนี้ก็จะ ต้นโตนะครับ กระเจียวก็จะสวยงามนะครับ ที่ปักไม้ไผ่นี่นะครับก็จะเป็นผักหวานนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้กำลัง แทงครับ ตัวนี้ก็จะปลูกต้นเดียวต้นเดียวนะครับมัน ใกล้กันนะครับ อัตราการรอดก็ถือว่าผ่านนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ อืม ต้นกล้วยหน่อยๆก็แทงเปียว โอ้ต้นกล้วยตัดครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ศรีโชครักษาก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ใคร มีข้อสงสัยยังไงก็ คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด แชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ศรีโชครักษาก็สวัสดีครับ